สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 13-17 กันยายน 2564 กับดิฉัน นางสาวทันทิมายิ้มละไม นักวิชาการแรงงาน เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ในวันจันทร์ที่ 13 กันยายน เวลา 8:30 น.นางอรุณียอดพรมทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าอบรมเชิงปฏิบัติการชี้แจงแผนงานและกรอบการรายงาน ตามแผนยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนราธิวาส ประจำปีงบประมาณ 2565 มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เข้าใจถึงนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ณ ห้องประชุมพระนราภิบาล ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายปรีชานวลน้อย ปลัดจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานค่ะ ในเวลา 9:30 น.นายพงศักดิ์แสงสุวรรณ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส มอบใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการ ที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี และรณรงค์ส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทย ความรับผิดชอบด้านแรงงาน ไปใช้ในการบริหารกิจการ ณ สถานประกอบกิจการ จำนวน 2 แห่ง ดังนี้ บริษัทไพออบูด กรีนเอเนจี จำกัด ผลิตและจำหน่ายพลังงาน กระแสไฟฟ้า มีลูกจ้างจำนวน 97 คน และบริษัทปัตตานีเทรดดิ้ง จำกัด สาขาสุไหงโกลก มีลูกจ้างจำนวน 41 คนค่ะ ในวันอังคารที่ 14 กันยายน เวลา 10 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอัตราค่าจ้างที่ลูกจ้างได้รับอยู่ มาตรฐานการครองชีพ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของลูกจ้าง และข้อเท็จจริงทางสังคมและเศรษฐกิจในจังหวัด เพื่อกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดพิจารณาเสนอต่อคณะกรรมการค่าจ้าง ณ ห้องประชุมฉัตรวาลิน ชั้น 3 ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงาน โดยมีนายบุญพาสรักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานการประชุมค่ะ ในวันพุธที่ 15 กันยายน เวลา 9 นาฬิกา นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมโครงการสัมมนาคุณค่าจากประสบการณ์ก้าวสู่เส้นทางผู้บริหาร รุ่นที่ 4 ร่วมกับข้าราชการทุกระดับ สังกัดสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด จำนวน 14 จังหวัด ในรูปแบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการปฏิบัติงาน รวมทั้งพัฒนาตนเองให้พร้อมรับความท้าทายและบริบทการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีคุณลักษณะที่เหมาะสม เพื่อก้าวสู่ตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้น และเป็นผู้บริหารที่องค์กรมุ่งหวังต่อไปค่ะ ในเวลา 10 นาฬิกา นายซอฟวันอาแว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาส ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายบุญธรรมเลิศสุชีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นประธานการประชุม ร่วมกับคณะกรรมการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอีก 77 จังหวัด ณ ห้องประชุมนราภิบาล ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสค่ะ ในวันพฤหัสบดีที่ 16 กันยายน เวลา 9:30 น.นางอมรรัตน์เหมือนชาติ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ พัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัด ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 เพื่อร่วมดำเนินงานด้านการพัฒนากำลังคน การพัฒนาฝีมือแรงงาน และการประสานงานการฝึกอาชีพในจังหวัดนราธิวาส ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีระบบและรูปแบบการดำเนินงาน เพื่อเอื้อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ ณ ห้องประชุมบางนารา สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 25 นราธิวาส โดยมีนายบุญภาครักนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในการประชุมค่ะ ปิดท้ายการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ด้วย สรุปรายงานเรือประมงที่แจ้งเข้าออกประจำสัปดาห์ เรือเข้าทั้งหมด 38 ครั้ง ลูกเรือรวม 201 คน เป็นสัญชาติไทย 192 คน กัมพูชา 1 คน และเมียนมา 8 คน เรือออกทั้งหมด 33 ครั้ง ลูกเรือรวม 159 คน เป็นสัญชาติไทย 150 คน กัมพูชา 1 คน และเมียนมา 8 คนค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนราธิวาส ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์เพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ